สวัสดีครับผมและนี่ือการด้วยครับพว้นดีขอเดียนะครับนี่วันเกิดเดียครับเราได้ดูวันเกิดของโคกไปแล้วแล้ววันนี้เราจะมาดูของท่านเดียบ้างนะครับให้ผมเฮ้ยไอผ้เี่งอะรวเพื่อสั่งคยานาคก่อนก่อนก่อนจะทําการลงท่านจะฟอมันเกิดนะครับเราต้องสังขยานาเคใยการมึงบอกกินก่อนบ่กูจะแดกอยู่ไอสัตว์มึงสี่เสียคาเบียเลยบ่เฮ้ยจะบอกมึงก็กินก่อนทั่ว มาโคกมึงสิแก้แค้นอยู่วะอ๋อโอ้ยเมยกูฮะจากวันนี้ผมจะเอาคืนแล้วครับเดจะชำระเอาโค้งวะมึงตีเอาคืนแล้วยังไงครับวันนั้นจากเวลาชิบหายเนื่องจากการด้วยจากนี้นการเอาคืนนะครับตายนโชว์นะเออผมไม่เกี่ยวนะครับพี่เออจับลายไปสามจุดนะครับคุณเราแผงครับเมย์กูสามอะไร แตงกบอยน้ำลุกไม่รู้สึกแบบไอครลุ่มเลยเพื่อนไอเดียวเดียวมันยางมาสดเห็ย่งสเห็ย่งกไ่แรงใส่เราปมิเท็กเดี่ยวดีคนละบาทแด้ถูกปะเจ็มือหรอ่วเเ็น เทียนไงเห็นเละๆแบบนี้รูกเลยจือกเทียนฮะเอาเทียนมาหลายๆอันด้วยกับแก็จะสว่างตไปเช็คเฮ้ยโอ้นไอชิบังคุบอกเลยตานี่นะมันหูตัวแน่นอนเขาต้องหลอกตัวตั้งแต่ก่อนสิเป่าอย่าให้มันเห็นบอกูเขาต้องหลอกตัวมันเลยเดี๋ยวตาแค่คุยซุ่มไปก่อนเเออช็คมันเี่สิป่าวเป่าก็เป่าแค่มาแต่แก่ๆเลยแค่มันได้ยินเสียงงง

ดาว่ะเค้กอร่อยเค้กวอร่อยเลยอ่ะ่เส okay. ียดายว่ะไปโอเคไไปเฮยอเฮ้ยเออมันกดมเองเดียวร้อยเดีวนี้นะวันนี้วันนี้ยังโทรซ้ำมันมาได้กอะไทยผู้สาวมึงใส่ครับปฏิบัติการเริ่มแล้ว ตามแผนตามแผนได้พ er> you ีกครับไปเบานะเริ่มปฏิริแล้วเบาๆด้ เราคุยอะไร้ปลองเพลงนีแม็กซ์ดีไหม

บอวเดอมือก hey. hey, um, ูถ so you know, well? hey, ือเทียนเด้อสูบมาสภาพด้วยเฮ้มาสภาพทุกคนด้วยเฮ้ดีครับเฮ้เฮ้เปิดไฟ่ดูสิอาอบึ้งเฮ้บุษงเฮ้บุษงเฮ้บุษงดีครับอุ่นมากครับมาสาเดี๋ยวเบิ้วเดี๋ยวเบิ้งโบ้ด้วยเบร่ไม่ใส่มาเต้ดีครับไม่เป็นไร

<laughs> da cibla eo, da